เป็นห่วง เป็นห่วง พี่น้องประชาชนที่อยู่แนวชายแดนจริงๆนะเป็นผมผมก็เตรียมข้าวของใส่กระเป๋าเข้าไว้แล้วใส่ถุงปุ๋ยถุงอะไรเข้าไว้แล้วนะครับก็มีผ้ากำม้าผ้าห่มผ้าถุงนะครับ เตรียมเข้าไว้นะครับแต่ว่าผมว่าแม่นไม่จบแล้วครับกับไอ้เขมรเนี่ย เดี๋ยวก็กลับบ้านได้เดี๋ยวก็นั่นนะครับยังไงก็ซื้อเต็นท์เลยซื้อเต็นท์ราคาถูกๆแล้วครับ หกร้อยเจ็ดร้อยอ่ะหกร้อยเจ็ดร้อยเนี่ยนะ พอไปก็ไม่มีอะไรเนี่ยกางเต็นท์พรึบเข้าไปนะครับกางเต็นท์พรึบเข้าไปนะครับของก็เก็บอยู่ในเต็นท์เรา นะครับแล้วมีอะไรก็มีกุญแจเล็กๆรูดซิปมา ส่วนใหญ่ก็คนลำบากด้วยกันมันไม่ขโมยของแล้วครับ เราก็อย่าไปเครียดมันคิดว่าไปแคมปิ้งกันแล้วกันนะครับมีข้าวกินฟรีนะครับศูนย์อพยพ ช่างปืนใช่ไหมครับผมไปที่ร้านยอดการช่างครับที่สะพานถ่านฮะ ที่สะพานถ่านตรง แถวสี่แยกอุณากันนะครับ ร้านยอดการช่างครับผมไปที่ร้านยอดการช่างครับ อ่ะผมมาพูดประเด็นท่านแม่ทัพกุ้งหน่อยนะครับ คือผมเชื่อ โดยส่วนตัวผมเชื่อว่ามีคนโทรสั่งแม่ทัพกุ้งจริงๆนะครับว่าเฮ้ย ท่านแม่ทัพให้หยุดยิงเถอะ เดี๋ยวเราจะได้คุยกับเขมรได้นะครับ มีเหตุผลตามหลังไปนะครับแต่แม่ทัพไม่ยอมหยุดนะครับเพราะกำลังรบติดพันอยู่นะครับแต่พอแม่ทัพกุ้งออกมาเปิดเผยนะครับว่า มีการโทรสั่งหลังจากปะทะกันวันที่ยี่สิบสี่ได้หกชั่วโมง ผู้บังคับบัญชา ก็ไปบี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไปบี้ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดเพราะเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วนะครับ แล้วผู้มีอำนาจเขาก็หมดอำนาจไปแล้ว แม่ทัพกุ้งเลยพูดให้มันซอฟลงหน่อยให้มันอ่อนลงหน่อยว่า ก็มีเขาโทรมาแต่โทรมาหาลือว่าแนะนำนะครับว่าให้หยุดยิงเถอะเดี๋ยวจะได้คุยกับเขมรได้อะไรได้นะครับ แม่ทัพกุ้งเป็นคนมีมารยาทไง นะครับเป็นคนมีมารยาทไง นะครับ ถ้าพูด คนโทรสั่งนี่ก็พังครับ คนโทรสั่งนี่ก็พังครับ นะครับ ผมเห็นใจแม่ทัพกุ้งนะ นะครับ และท่านเป็นคนเรียบร้อยไงเป็นคนเรียบร้อยนะ แต่ผมถือว่า ไอ้แผ่นดินที่ได้คืนมาสิบ สิบจุดเนี่ยนะครับ เป็นฝีมือแม่ทัพกุ้งนะครับโดยการสนับสนุนของผู้บัญชาการทหารบกนะครับ ท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับแม่ทัพปูเนี่ยนะครับ แล้วก็ผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ ผมถือว่าเป็นผลงานนะครับผมก็ชื่นชมอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าท่านไม่โกหกครับแม่ทัพกุ้งไม่โกหกครับ นะครับ วันนี้ก็มีคนประสานผมนะครับโทรประสานผมนะครับว่าขอเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ว่าท่านแม่ทัพกุ้งจะโทรหานะครับแม่แม่ทัพกุ้งถ้าบอกพี่เรวัชว่าใครโทรนะกูมาบอกตรงนี้แหละมาบอกในไลฟ์สดนี่แหละว่าใครนะ นะครับ ก็เรื่องจริงอะนะครับเรื่องจริงอะนะครับ อึดอัดครับแม่ทัพกุ้งอึดอัดครับ นะครับ คือจะพูดไปก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ขอร้องว่าโอ้ยอย่าไปพูดเลยเดี๋ยวมันจะวุ่นไปใหญ่นะครับ เดี๋ยวอีกฝ่ายนึงก็ไปบอกว่าต้องแจ้งข้อกล่าวหานะครับ ถ้าโดยส่วนตัวผมก็ มันยังไม่ถึงกับเป็นข้อหากบฏหรอกนะ เพราะคนที่โทรไปเนี่ยเขาก็หวังว่าจะให้หยุดยิงนะครับจะให้หยุดยิงและจะได้คุยกับเขมรนะครับเจรจากันอะไรกันไม่อยากให้ทั้งสองฝ่ายบาดเจ็บล้มตายนะฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมก็เห็นใจแม่ทัพกุ้งนะครับ ท่านเป็นคนเรียบร้อยไง <laughs> เป็นคนเรียบร้อยไงนะครับเป็นคนเรียบร้อยนะ ผมไม่เคยตำหนิแม่ทัพกุ้งเลยนะครับ ไม่เคยตำหนิแม่ทัพกุ้งเลย ก็ผมฟัง สัมภาษณ์แล้วนะครับฟังสัมภาษณ์ท่านแม่ทัพกุ้งแล้วเนี่ย บอกว่าท่าน พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมแม่ทัพกุ้งบอกไม่ใช่ บอกผู้บัญชาการทหารบกหรือเปล่าแม่ทัพปูเขาบอกไม่ใช่นะครับ แล้วก็ถามว่า แล้วผู้บัญชาการทหารสูงสุดเวลานั้นเปล่าแม่ทัพกุ้งก็บอกว่าไม่ใช่ แล้วถามว่าใคร แล้วเขาถามไปที่คุณภูมิธรรมด้วยนะครับรักษาการรองนายกรักษาการนายกเวลานั้นว่าใช่คุณภูมิธรรมแม่ทัพกุ้งก็บอกไม่ใช่ แค่นี้มันก็เหลือคนเดียวเลยครับ <laughs> นะฮะแค่นี้ก็เหลือคนเดียวเลยนะครับ ก็ พิธีกรก็ถามต้อนแม่ทัพกุ้งฮะผมสงสารแม่ทัพกุ้งนะ นะครับ ถามว่าใช่ไหมไม่ใช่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 แล้วมันไม่ถามอยู่คนเดียวอะนะฮะ <laughs> แม่ทัพกุ้งเป็นคนเรียบร้อยไงเป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยนะครับมาเนี่ยแต่โดนนักข่าวต้อนถามว่าคนนี้ใช่ไหมครับไม่ใช่คนนี้ใช่ไหมครับไม่ใช่คนนี้ใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับ <laughs> เหลือคนหนึ่งก็ไม่ถามนะครับ โอ้ย ไม่ใช่ นายกหนูแล้วครับตอนนั้นนายกหนูเป็นฝ่ายค้านอยู่ครับนายกหนูเป็นฝ่ายค้านอยู่นะครับไปเล่ร่อนอยู่ชายแดนอยู่นู่นนะครับไปเล่ร่อนอยู่กับแม่ทัพกุ้งนะครับ มา ก็ไม่เป็นไรเป็นดุลพินิจของท่านนะครับเพราะท่านผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะครับ พอโอ้ยไม่ใช่ลุงป้อมแล้วครับลุงป้อมไม่ได้มีอำนาจวาสนาอะไรกับเขานะครับลุงป้อมจะไปมีอำนาจวาสนาเป็นฝ่ายค้านครับ เขาไล่ออกจากการร่วมรัฐบาลไปแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าใครครับ แต่ผมคิดว่าคงจะ ผมสันนิษฐานแล้วนะครับว่าคงโทรไปว่าหยุดหยุดได้ไหมหยุดยิงก่อนได้ไหมจะได้พูดคุยกันจะเจรจากันอย่างนั้นมากกว่านะครับ หยุดได้ไหมนะฮะ ผมก็ไม่อยากรู้แล้วละครับว่าใครนะฮะมาเนี่ยนะครับ เมื่อวานผมออกมาไลฟ์ว่าแม่ทัพกุ้งบอกมาเลยว่าเป็นใครให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยนะครับ แต่ปรากฏว่า ท่านไม่พูดนะครับก็ขอให้ความลับเนี่ยตายไปกับตัวท่านนะครับแม้ว่า จะมีพี่น้องประชาชนบางท่านไปต่อว่าท่านนะครับว่าไม่พูดแล้วมานั่นทำไมผมคิดว่า พิธีกร ในการซักถามอย่างคุณปองอัญชลีเนี่ย มืออาชีพครับ มืออาชีพครับ นะฮะมืออาชีพนะครับ แล้วก็เขาถามดักหน้าดักหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมนี่ไม่หลุดแล้วครับ <laughs> กับผมนี่ไม่ตายไม่แล้วครับมาเนี่ยนะครับไม่ตายไม่แล้วครับ เดี๋ยวนะครับ คำถามมันค้าง ผมเห็นใจครับนายทหารชั้นผู้น้อยนะครับเขาอึดอัดใจเต็มที่เลยเวลาลาดตระเวนไปอะไรไปเนี่ย ไปเจอทหารเขมรมันก็กวนตีนจริงๆนะพูดภาษาชาวบ้านเนี่ย มันกวนตีนจริงๆนะครับ ทหารเขมรเนี่ยปกติมาลาดตระเวนเนี่ยสมัยก่อนเจอกันก็จะทักทายกันทักทายกันกินข้าวเหนียวก็แบ่งกันมีไก่ย่างก็แบ่งกันมีเนื้อย่างก็แบ่งกัน แต่นี่แม่นสะพายปืนกลมือจี้ใส่ทหารพรานเลยนะครับ ปกติเนี่ยมันสะพายไหล่อย่างเงี้ยก็จะเอากระบอกทิ่มลงนะครับมือไม่ได้ไปจับที่ ด้ามปืนนี่โกงไกแต่ไอ้คำน้ำหมาไอ้เขมรจังไรนี่แม่นสะพายทิ่มเข้าใส่เลยนะครับ พอทหารพรานเรา ต่อว่าไป ผู้บังคับบัญชามันกลัวจะเรื่องรุนแรงนะครับก็ผลักกระบอกปืนลง ไอ้ตอนผลักกระบอกปืนลงเนี่ยไอ้เหี้ยถ้าไอ้นิ้วนี่อยู่ในโก่งไกแล้วลั่นปืดมาแล้วก็เสร็จเลยทหารพรานเราเสร็จเลย นะครับเสร็จเลย ตอนนี้วิธีอย่างนี้นะครับ ผมเอง ไม่ใช่เป็น ทหารมาก่อนนะครับ ผมว่านะครับสถานการณ์อย่างนี้ ถ้าเราจะกดปืนใหญ่ หรือไปทิ้งระเบิดบอมฐานที่ตั้งของทหารเขมรที่มันวางกับระเบิดเรา สังคมโลกก็จะมองว่าเรารุนแรงไป ผมว่าต้องออกคำสั่งเด็ดขาดเลยครับว่านับแต่นี้ต่อไปถ้ามีทหารเขมร แอบลุกล้ำเข้ามาในเขตรั้วลวดหนามที่เรายึดครองอยู่เป็นผืนแผ่นดินไทย ให้ยิงได้เลย พอมันแอบมาวางกับระเบิด ใช้อย่างเงี้ยถูกต้องตามหลักนะครับถูกต้องตามหลักนะครับมันเข้ามาพร้อมอาวุธแอบมาวางระเบิดเนี่ยก็กดเลยนะครับ ถ้ากลัวพวกมันจะ โหมใส่เราใหญ่ก็ใช้ปืนเก็บเสียงเอาครับ นะครับใช้ปืนเก็บเสียงกดฟืดฟืดฟืดเข้าไปนะครับ เอาให้อยู่ของทหารมีอาวุธยุทธภัณฑ์เยอะอยู่แล้วนี่นะครับ ลูกน้องก็ไม่ต้องไปลาดตระเวนครับไปซุ่มโป่งเอา ใช้ซุ่มโป่งเอานะครับเดี๋ยวแม่งก็มานะครับไอ้พวกเคียเนี่ย เดี๋ยวก็มาเส้นทางนั้น แต่ถ้าเป็นผมผมวางกับสะดุดเลยนะครับ ไม่นั้นก็วางเคโมแม่นเลยแต่วางเคโมเดี๋ยวมันผิดกฎ เดี๋ยวผิดกฎอีกนะครับก็วางจั่นห้าววางจั่นห้าวแบบ ในพรานนะครับวางจั่นห้าวแต่ใช้กระสุนปืนลูกซองเอาใช้กระสุนปืนลูกซองดัดแปลงเอานะครับ ท่านผู้บังคับบัญชาทหารครับก็ติดต่อผ่านมาได้นะครับ เดี๋ยวผมไปทำให้ ก็ได้นะครับ ผมใช้วัสดุที่มีขายตามท้องตลาดครับ เดี๋ยวทำให้ดัดแปลงทำเป็นตัวอย่างให้อันแล้วท่านก็ไปทำนะครับ แล้วก็ไปวางนะครับใช้กระสุนลูกซองเนี่ยครับลูกเจ็ดสิบเม็ดเนี่ยนะครับสองลำกล้องก็ร้อยสี่สิบเม็ดนะครับ แม่นย่องเข้ามาจะได้ครึมครึมอยู่ตรงนั้นแหละไม่ผิดกฎ สากลด้วยไม่ใช่ใช้กับระเบิดไม่ใช่ใช้เคโมนะครับ ผมเคยบอกน้องทหารที่ประจำการอยู่แนวชายแดนไปแล้วนะครับ ทำผมก็ไปสอนน้องๆที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับให้วางเขาไว้ในการป้องกันฐานนะครับ เราจะได้นอนหลับสบายนะครับ เราจะได้นอนหลับสบายนะครับไปถึงเราก็ย่องไปวางนะครับแม่นค่อยๆคลานมาก็ครึ้มเข้าไปนะให้หัวเละไปเลยนะฮะ ทำง่ายๆครับแต่ไม่ใช่ทำห่วยแบบชาวบ้านเขาทำนะครับไอ้ที่พรานดักสัตว์มันทำไม่ใช่อย่างนั้นครับ ของผมมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ทำง่ายๆนะครับ ใช้หลุมขวากมัน ขุดลำบากลูกพื้นที่บางทีเป็นหินเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ของผมนี่ ของผมนี่ใช้รีโมทได้ด้วยนะครับ <laughs> ใช้รีโมทได้ด้วยนะครับ ใช้รีโมทได้ด้วยนะครับ ใช้รีโมทได้ด้วยนะฮะ ก็ความรู้ยังมีอยู่ในสมองครับนะฮะ มันต้องทหารเขาก็ปฏิบัติลำบากนะครับรู้ว่าความ พี่น้องประชาชนคนไทยแม้แต่ทหารชั้นผู้น้อยก็โกรธแค้นนะครับแต่ทางกองทัพหรือรัฐบาลจะทำอะไรเนี่ย มันจังหวะในการ โอ้ยผมเสียได้จังหวะนะพอทหารเราโดนระเบิดครึ้มปุ๊บไอ้พวกเคี้ยทหารเขมรนั้นยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่เราครึ้มครึ้มจังหวะนั้นเนี่ยมันน่าจะตอบโต้แบบครึ้มครึ้มครึ้มเปิดศึกไปเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าจังหวะเราแม่นถอนอาวุธออกมาหมดแล้วด้วยนะครับปืนยงปืนใหญ่อะไรเราถอนออกมาหมดแล้วนะครับ เหลือแต่อาวุธประจำกายนะฮะของเรามันสุภาพบุรุษนะเขาบอกให้ถอนก็ถอนหมดนะครับ